ถึงวันนี้ยังมีคนจำนวนหนึ่งที่เข้าไม่ถึงระบบการจ่ายยาเพื่อดูแลตัวเองที่บ้านแบบ Home Isolation นะครับที่จังหวัดนครนายกเขาก็เลยมีการจัดระบบส่งต่อกล่องกำลังใจเพื่อจะแก้ปัญหานี้นะครับคุณวิภาพรครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะกล่องกำลังใจที่เกิดขึ้นที่นครนายกช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วยกลุ่มอาการสีเขียวใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่พัฒนาอาการเป็นสีเหลืองด้วยนะคะคุณผู้ชมคะในสถานการณ์ที่คนพื้นที่บอกว่าตอนนี้วิกฤตหนักค่ะโรงพยาบาลสนามที่มีอยู่ก็ไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ทั้งหมดนะคะและเวลานี้ยังคงมีภาพคนทยอยเดินทางกลับไปรักษาตัวที่บ้านค่ะกล่องกำลังใจให้คนนครนายกไปต่อ ภาพนี้ เป็นกล่องและงานของอาสาสมัครที่เป็นตัวแทนความพยายามของคนนครนายกที่อยากจะดูแลคนนครนายกด้วยกันนะคะเรา2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางทีมสมัชชาสุขภาพนครนายกจับมือกับอาสาสมัครคลายทุกข์อสม.ผู้นำชุมชนแล้วก็พี่ๆกู้ชีพกู้ภัยนะคะจัดทำกล่องกำลังใจหน้าตาที่คุณผู้ชมเห็นในภาพค่ะในกล่องจะมีของบรรจุทั้งหมดเป็นของจำเป็นนะคะแล้วจะส่งไปให้ผู้ติดเชื้อโควิด -19 กลุ่มอาการสีเขียวที่อยู่บ้านอยู่ศูนย์กักตัวนี่เป็นภารกิจภายใต้ระยะความห่าง 5 เมตรค่ะ
กินก่อนอาหารจะดีกว่าค่ะ แต่ถ้ากินก่อนอาหารแล้วมีอาการคลื่นไส้อะไรแบบเนี้ย ก็ค่อยเปลี่ยนไปหลังอาหารค่ะ แต่ถ้ากินก่อนอาหารแล้วไม่มีอาการอะไรกินก่อนอาหารแนะนำค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะนำฟ้าทะลายโจรนะครับ มามอบให้ผู้ป่วยโควิดที่กักตัวอยู่บ้านผลบวกนะครับ วางไว้ที่บ้านผู้ป่วยนะครับ ครับผมแจ้งผู้ป่วยว่า วางไว้แล้วเนาะ ครับ เราก็จะ
ออกมารับได้เลยค่ะ
ครับ ครับครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
สู้ๆนะหายไวๆครับ เดี๋ยวต้องดีขึ้น <laughs> ก็รายนี้ก็ผู้ป่วยมีกำลังใจดีด้วยนะครับ หลายวันที่แล้วก็ ผู้ป่วยแจ้งว่ามีอาการปวดมีการปวดหัวนะมีไอใช่ไหมครับ นะครับ ก็มีจมูกไม่ได้กลิ่นนะครับ มีจมูกไม่ได้กลิ่น ก็ แต่ตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยก็ เหมือนกับอาการดีขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ว่ามีความต้องการฟ้าทลายโจรนะครับ
เห็นการทำงานในภารกิจของอาสาแล้วนะคะเราเจาะไปดูในกล่องกำลังใจกันบ้างค่ะปกติแล้วในกล่องจะประกอบไปด้วยของทั้งหมดนี้นะคะประหลอดวัดไข้ค่ะเครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วหน้ากากอนามัยแบบนี้ต้องมีเจลแอลกอฮอล์ต้องให้ไปด้วยฟ้าทลายโจรก็จำเป็นและอีกอย่างให้เบอร์โทรศัพท์ที่จำเป็นสำหรับโทรฉุกเฉินได้นะคะรวมถึงมีวิธีการดูแลตัวเองง่ายๆใส่ไปให้ในกล่องค่ะคุณผู้ชมคะบางครั้ง1กล่องที่เห็นจะถูกจัดส่งไปสำหรับ1ครอบครัวตามความเหมาะสมนะคะ หลังรับกล่องกำลังใจแล้วก็จะมีอาสาโทรศัพท์ไปสอบถามประเมินอาการค่ะ จากนั้นก็จะมีอาสาสมัครคลายทุกข์คอยติดตามอาการทุกวันเลยนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE แนะนำด้วยให้กำลังใจด้วย และบางครั้งอาจจะช่วยทำหน้าที่ส่งต่อคนที่อาการหนักเข้าสู่ระบบการรักษาค่ะ ระหว่างทางจะมีทีมแอดมิน on-site ก็คืออาสาสมัครอสม.ผู้นำชุมชนกู้ชีพกู้ภัย ลงชุมชนดูแลผู้ติดเชื้อโดยตรงค่ะ
เพราะฉะนั้นจำนวนกล่องจึงไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันหมายถึงว่าคนที่หลุดจากบริการมาแสดงว่าบ้านเราอาจจะไม่ได้คนที่หลุดมาเนี่ยมันไม่ได้เยอะจริง ไม่ได้เยอะมาก คนจำนวนหนึ่งอ่ะเมื่อถ้ามันหลุดมาจากบริการเนี่ยความทุกข์ความกังวลใจความอะไรมันสูงมาก เราอาจจะดูว่าจำนวนน้อยแต่ความทุกข์ที่มันมากๆเนี่ยถ้าเราไปช่วยเขาได้เนี่ยมันเกิดความรู้สึกที่ดีแล้วมันเห็นความเอื้ออาทรต่อกันอ่ะผมเห็นคนที่รับกล่องไปเนี่ยเขาบริจาคมา100 200ผมโอ้โหเฮ้ยคุณเป็นคนป่วยคุณยังมีใจอยากจะบริจาคคืนให้เงินมาด้วยเนี่ยอันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
เครือข่ายของเราจิตอาสาของเราเนี่ยอยู่ครบทุกพื้นที่ก็จะประสานทางสาธารณสุขทั้งหน่วยงานต่างๆนะเป็นหน่วยที่เราเสริมช่วยกันทำงานในจุดหนึ่งที่อาจจะเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นจิตอาสาของเราเนี่ยจะรู้ดีครับว่าตอนนี้ใครอยู่ที่ไหนอย่างไรเราจะเข้าถึงทันที
ที่พวกเราชอบเรียกง่ายๆว่า new normal มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ มันต้องใช้พลังของคนรวมกันคิดถึงจะไปต่อได้ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าการติดเชื้อเกิดขึ้นมากคือในครอบครัว ถ้า1คนเป็นอีก10คนอยู่ด้วยกันยังไงก็เป็น จะทำยังไงที่เราจะป้องกันได้ ที่เราจะทำต่อไปโดยเชิงนโยบายสาธารณะนะคะ อันที่2นะคะสำคัญจำเป็นมากๆเลยที่คนกลับเข้ามาแล้วอยู่ในชุมชนได้ไม่ถูกรังเกียจ เราจะทำยังไงให้ทำให้รวดเร็วที่สุด อย่างตอนนี้มันเหมือนกับเราทำงานเป็นลักษณะสงเคราะห์เราต้องยอมรับความจริงเนาะประเทศไทยเราคุ้นชินกับการสงเคราะห์ ก็คือพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเรามีพม.ดังนั้นพอท่านเห็นปุ๊บท่านก็ช้อนสื่อก็ไปช่วย ถ้ามันหมดไปความสงเคราะห์ทั้งใจและทรัพยากรที่มีอยู่ที่รัฐทุ่มลงมาหมดไป จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เหลือ เราก็ต้องคิดเหมือนกันว่าจะทำไงให้สิ่งที่เราได้ขึ้นมานำขึ้นสู่การปรับระบบในการดูแล
ถึงตรงนี้เป้าหมายของกล่องกำลังใจไม่ใช่การสงเคราะห์นะคะ แต่ว่าอยากจะให้เป็นกุญแจนำไปสู่การปรับปรุงระบบในการดูแลกันและกันค่ะ คุณวราวิทย์คะโครงการส่งยาส่งของจำเป็นเฉพาะหน้าโดยกล่องกำลังใจเนี่ยเป็นเฉพาะหน้าจริงๆนะคะ แต่ว่าทีมนี้เขาอยากจะผลักดันในระดับนโยบายเป้าหมายใหญ่คือไม่อยากให้ใครหลุดจากระบบการรักษาอย่างที่เป็นค่ะ
ขอบคุณคุณวิภาพรนะครับ